เจ้าหน้าที่สนธิกำลังบุกทลายโกดังสินค้านำเข้าของชาวจีน ยึดของกลางผิดกฎหมายจำนวนมาก บ่ายวานนี้นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงพร้อมด้วย พันตำรวจเอกสราวุธนุชนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุง พันตำรวจเอกณภัทรพงษ์โคสิทธิ์สุริยมณี ผู้กำกับการตม.ชลบุรี สนธิกำลังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ ตำรวจชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบ และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เข้าตรวจค้นโกดังสินค้าเลขที่ 122/47 หมู่ 7 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มนักธุรกิจชาวจีน ลักลอบเปิดโกดังเก็บสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เข้าข่ายผิดกฎหมาย จากการตรวจสอบพบว่าโกดังมีพื้นที่ประมาณ 1 งาน ภายในเก็บสินค้าหลากหลายประเภทอาทิ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เครื่องสำอาง ยารักษาโรค สินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยง ของตกแต่งบ้าน สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และสิ่งเทียมอาวุธจำนวนมาก เช่น อาวุธปืนปลอม สนับมือ และกระบองโซ่บรูซลี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้านำเข้าจากจีนนะคะ ขณะเข้าตรวจค้น เจ้าหน้าที่พบชายชาวจีน 1 คน ชาวไทย 1 คน และหญิงไทย 2 คน กำลังแพ็คสินค้า เพื่อเตรียมส่งให้ลูกค้า จึงสั่งให้หยุดดำเนินการและขอเอกสารนำเข้าสินค้า แต่ทั้งหมดไม่สามารถแสดงเอกสารใดๆได้นะคะ เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการตรวจยึดของกลางทั้งหมดไว้ตรวจสอบค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้น นายหลินเฉิน อายุ 32 ปีสัญชาติจีน รับเป็นผู้ดูแลโกดังให้การว่าเป็นเพียงลูกจ้าง โดยนายจ้างซึ่งเป็นชาวจีนเช่นกัน ได้เดินทางกลับประเทศแล้ว และมอบหมายให้ตนดูแลการจัดเก็บและจัดส่งสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่ถูกนำเข้าทางเรือ ก่อนนำมาเก็บไว้ที่โกดังแห่งนี้ จากนั้นก็จะนำเสนอขายผ่านการไลฟ์สดและแพลตฟอร์มออนไลน์ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าสินค้าบางรายการไม่ได้มาตรฐานนะคะ อาหารเสริมและยารักษาโรคก็ไม่มีเลขอย.รับรองค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคได้ รวมถึงสิ่งเทียมอาวุธที่มีลักษณะใกล้เคียงกับของจริงนะคะ เข้าข่ายผิดกฎหมาย จึงดำเนินการตรวจยึดของกลางทั้งหมดไว้ พร้อมควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องไปสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อขยายผลติดตามตัวผู้เป็นเจ้าของตัวจริง มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน